บัวหลวงวิทยาคมครับผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเป็นทีมแรกครับ
คู่ต่อไปครับ ตั๋วใบสุดท้ายครับท่าข้ามพิทยาคมพบกับเบญจมราชานุสรณ์นนทบุรีครับ
โรงเรียนท่าข้ามพิทยาข้ามพิทยาคม
อัศวินเมืองพระรถโรงเรียนท่าข้าม
เด็กวัดบัวขวัญโรงเรียนเบญจมาราชานุสรณ์
เอาละครับ การแข่งขันภาคกลาง rematch ครับ ออกมาให้กับสมาร์ทแล้วมาเองครับพุทธจ่ายมาจังหวะนี้สมาร์ท reverse ได้ครับแต้มแรกมาก่อนครับเบญจมาราชานุสรณ์
ออกมาแฮตเตอร์คืนมาชู2คะแนนอ้าวมาแล้วครับพุทธครับแม่
อ้า ว พุทธได้มาก่อนครับนำห่าง2คะแนนเอาครับบอลอยู่ที่กัน การลอง2คะแนนดูบ้างลูกนี้เอาดิ
อ้า ว
เอาครับ2มา2กลับไม่โกงครับ
กันออกข้างมา จูด
เอามาแล้วครับปอยครับ2คะแนนครับ
แฮตเตอร์ให้ จังหวะนี้ข้ามมาวางลงไปครับสมาร์ท
เอาครับไล่มาเป็น4-5ครับทางด้านของเบญจมาราชานุสรณ์
ยึดหลอกมันไม่ได้ครับแล้วบอลเสียบอลมาเป็นท่าข้ามครับชูดเลยครับจังหวะนี้เรียบร้อยครับโอ้โห กันครับสุดยอดจริงๆครับ
ไม่โดนห่วงเลยครับ
แม่แคตเตอร์ออกมายิงนี่ใครจะ rebound ครับแม่จังหวะนี้
แล้วสุดท้ายกัน reverse
อันเรียบร้อยเลยครับโอ้โห
เอาแล้วครับ9-5แล้วพุทธเอาคืนไม่ลงครับ
ไม่ลงครับ
เอาครับกลายเป็นบอล2ท่าข้ามแล้วเอาไปเสียให้กับสมาร์ทมาที่พุทธ2คะแนนโอ้โห
โอ้โหมาสวัสดิ์ปากห่วงแล้วยังไงครับ
แล้วแคสเตอร์ต้องเอาแต้มแรกก่อนไม่ได้ครับ
ได้ครับ
แล้วปล่อยให้พุทธดาวมาไล่มาเป็น 8-9ครับ
เอาครับไล่มาเป็น 8-9แต่ว่าเวลาเหลือ10 กว่าวินาทีครับ เพราะเวลามันเหลือน้อยแล้ว2คะแนน rebound ได้ ออกมาแล้วแล้วยังไงครับยิง2คะแนนลูกนี้ไม่
แล้ว ไม่ลงครับแล้ว
เอาครับโอ้โห
จบเกมครับ
จบเกมการแข่งขันครับเป็นทางด้านของท่าข้ามครับ โอ้โหชนะไปหวุดหวิดเลยครับ9-8
เป็น
คะแนนครับที่ได้ชนะ
นี่ครับทำให้รอบชิงแชมป์ประเทศไทยครับท่าข้ามพิทยาคมครับเข้าไปชิงกับบัวหลวงวิทยาคมครับ